ทุกคนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเกรียนนะ แต่ผมจะมาฆ่าคนที่อ่อนกว่าผมครับ ไม่ ผมจะไม่ฆ่าครับ แล้วผมไม่ได้เกรียนด้วยครับ ผมจะใช้คำว่า ผมจะเป็นคนดีฮะทุกคน ตบมือสิครับนะ ผมจะเป็นคนดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็น อะไรวะ ผมเป็นพลเรือมิจิโกะนะครับผมนะ ชื่อเราบอกผมนะครับพลเรือมิจิโกะนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมเป็นพลเรือมิจิโกะนะครับ จะมา ล่าไอ้พวกชั่วนะครับนะ แต่ว่าต้องเป็นพวกเบเบาะหน่อยนะครับ เพราะว่าพวกค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ผมอาจจะไม่ค่อยไหวนะ <laughs> เพราะว่ามันมีน้อยนะพวกตัวเล็กนะครับ ผมชอบตัวจิ๋วนะครับผมนะเลยมาอยู่ในโลกเก่านะครับโจรสลัดเป็นคนไม่ดีใช่ไหมครับ โอเคงั้นเราไปกันเลย พูดมากแล้วน่ารำคาญโอเคมาแล้ว เราจะไม่เปิดดีกว่านะครับ ไม่เปิดที่สังเกตครับ เราจะ อุ้มไปเลยทีเดียวนะครับผม เฮ้ยทำไมมันถึกอย่างวะ ถึกเหรอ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  ปุ้ม ปุ้ม ไอเชียนี่เวลเยอะนี่หว่าแม่งเนียน อะไรจ้าอะไรจ้ามาดิมาดิ โอ้มันมีค่าหัว2 ล้านไม่สนครับไม่สนฮะเพราะว่า ตอนนี้ เรามา กำจัดพวกโจรสลัดนะครับ เฮ้ยมันจะหนีไปไหนวะมันคิดจะหนีอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะนี่ไงเอ้ยไม่แตกว่ะ ปุ้ม ตายครับผม อีกตัวฮะผลไฟ ผลไฟ ยังไงอ้าวปิดพีพีเหรอ ปิดพีพีเหรอ ปิดพีพีเหรอวะ อ๋อปิดพีพีครับ ไม่เป็นไรฮะ นี่ครับ เราจะมาฆ่าไอ้บอสที่มันเคยตบเราหัวร้อนไว้ฮะทุกคนผมคิดว่าทุกคนก็เคยผ่านมันมา ซึ่งเราจะฆ่ามันอย่าง โอ้มันไม่ง่ายเหมือนกันนี่หว่า นี่ฮะ บุ้มนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังเวลไม่เต็มนะครับเวลไม่ตันนะแต่ว่าผม ก็ยังจะ ไง นะ นั่นแหละ เจอเรือครับเจอเรือเจอเรือ ตอนนี้เราเจอเรือโจรสลัดแล้วครับนะครับ นะครับผม <coughs> อะไรวะเนี่ยผมคิดว่าต้องมีหลายๆคนที่มาด่าผมแน่เลยหรือไม่มีก็ไม่รู้นะครับแต่ใครด่าก็บอกไว้เลยว่า เกมนี้มันเป็นเกม PVP นะครับถ้าเกิดว่าฆ่าผู้เล่นใหม่หรือว่าพวกเนี้ยแล้วมันผิดนะครับ มันคงมีกฎออกมาหรือว่ามันคงมีการมันคงฆ่าไม่ได้แล้วครับ นะ โอเคเอามันตายแล้วเหรอเฮ้ยมันตายแล้วครับเราไปที่ต่อไปดีกว่า ผมคิดว่ามันต้องมีอีกดิเจอแล้วครับผมโอ้ยคนไทยคนไทยคนไทยหนึ่งคนไทยนี่เราต้องแบบว่าอ่อนให้เขาไหม นะครับ เพื่ออะไรวะไม่รู้ครับเดี๋ยวเราลองก่อนว่า จริงๆมัน คือผมมาล่าโจรสลัดอะครับผมไม่ผิดใช่ไหมทุกคนใช่ครับผมไม่น่าผิดหรอกครับ ผมเป็นพลเรือนะครับ เรือมาแล้วอ้าวสวัสดีเฮ้ยเราจะช่วยมันฟาร์มฮะเราเป็นคนดีเนอะอ้าว ไม่ใช่บอทอ่ะ <laughs> ขอโทษจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะช่วยมันจริงๆผมแยกไม่ออกอันไหนบอทไหนนี่ฮะผมไม่ดูให้ดีงั้นผมฆ่าเลยเอาฆ่าไม่ได้ นะครับ นี่มันคงงงเลยฮะมีลูกศรอะไรเนี่ยเป็นพรามเหรอ หรือเป็นยอนเหรอเป็นยอนแน่เลยฟิลเดอร์ซันเนี่ย เฮ้ย เหมือนยอนอยู่นะ นี่ทำได้บ้างทำไม่ได้ทำได้เปล่า นะ เฮ้ย พลเรือพลเรือพลเรือพวกเดียวกันพวกเดียวกัน โอเคเดี๋ยวเราไปหาคนต่อดีกว่าทุกคน เรามาดูคนนี้ดีกว่าผมคิดว่าผมช่วยเขาได้นะครับเราจะต่อยลิงไปเลย sorry นะกัน โอเคผมคิดว่าผมช่วยเขาได้ในการใช้ดาบอ้อ เฮ้ย ทุกคนผมคิดว่าผมช่วยเขาได้ว่ะ นะในการที่ผมจะตีลิงไง ตีลิงฮะตีลิง นั่นแหละเอามันเลยเอามันเลย นะครับ เราก็จะเป็นพลเมืองเป็นพลเรือที่ดี นะเป็นพลเรือที่ดีสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวกูช่วยเอง โอเคเสร็จ quest แล้วใช่ไหมเพื่อน โอ้ลืมไปคนดำนี่คนดำไม่ทัน sorry แล้วกันนะครับ เอ้ยมันเปิด PVP อ่ะมันอยาก PVP กับผมนะทุกคน มันแน่เหรอวะเฮ้ยไอคนนี้นี่หว่าไอคนนี้นี่หว่า แล้วมันมาฟาร์มลิงเนียนอะไรเนี่ยฮะ ในเมื่อแกเปิด PVP มาก็ ต้อง โดนไปตาม step โอ้มันเป็นปลาแมนนี่หว่า มันเป็นพวกปลาฮะ มันโกงนี่หว่าครับ เฮ้ยมันโกงมันโกงจริง อ้าวมันตายแล้ว <laughs> มันตายแล้วมันตายแล้วเอ้ยเอ้ยทุกคน ผมคิดอะไรออกแล้วผมจะไปพังเรือแม่งดีกว่า เดี๋ยวขอขึ้นเรือก่อนตอนนี้ผมเดินชมจันทร์ไม่ได้ พังเรือเอา ผมไม่มีระเบิด damage กับเรือเลยเลย โอเคฮะไม่เป็นไร ในเมื่อผมทำอะไรกับเรือไม่ได้ผมไปทำคนนี้แม่งเลย คนนี้ก็มีเรือนะทุกคนมันต้องเป็นผู้เล่นใหม่แน่ๆเลย นี่ อุ้ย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  โอ้ย ไม่มีผลอะไรขายเลยโอเค ไอเชี่ยนี่มัน อึ้งมองหน้าหาพ่อมึงเหรอ Give me Blox Fruit please Blox Fruit แม่มึงอ่ะอ๋อ Blox Fruit อ๋อก็ Blox Fruit I'm new player do นะเราเป็น new player นะครับเรากิฟไม่ได้นะ <laughs> ก็เหี้ยแล้วครับผมไม่มี เฮ้ยโอ้ซอเกิดวะทุกคนมาดูกันว่าซอผมจะใช้เวลาฆ่ากี่นาที ความไปแล้วนะครับกี่นาทีไม่รู้นะฮะแต่โคตรเร็วไม่ถึงนาทีด้วยครับ นะครับ เป็นไงเป็นไงรู้จักว่าสอนรามสอนรามสอนรามรู้จักว่า นะ ผมเป็นสอนของพระรามนะครับเป็นลูกศรของพระรามนะ นะครับหรือว่าฟิลซันเอง Give me fruit please ฮ่าฮ่า ผมขอผมก็ขอมันมากเลยฮ่า อย่าว่าผมนะทุกคนผมไม่มีเงินให้มันจริงๆนะทุกคนผมมีบอสตัวหนึ่งผมคิดว่าทุกคนต้องหัวร้อนกับมันแน่ๆเลยบอสตัวเนี้ย ซึ่งมันเป็นบอสหุ่นยนต์นะฮะมันชื่อแฟรงกี้ใช่ไหมแฟรงกี้สไตล์ครับผม ผมคิดว่าทุกคนต้องโดนมันตดอัดหน้านะแล้วก็หัวร้อนตายหรือว่าโดนมันยิงอะไรอย่างเงี้ย นะผมจะมาแก้แค้นเลยครับผมนะ บุ้ม ต่อยกูไม่โดนหรอกกูหลบได้อุ้ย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 ไม่เจ็บนะ ไม่สะทกสะท้านยังไง ผมไม่สะทกสะท้านนะ เอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่สะทกสะท้านนะน้องโทษทีแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรามันคนละขั้นเข้าใจไหม นี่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  นะครับ อุ้ย ปุ้ม ได้แค่นี้อ่ะนี่คือผมเล่นแบบไม่ห่วงตัวนะมันก็เลย เลิกก็เลยลดเยอะอยู่นะครับ มันอาจจะฟังดูเป็นข้ออ้างนะข้ออ้าง ผมบอกแล้วผม PVP โนหนึ่งนะครับ เราจะ คลิกมันไปกลางอากาศนะฮะอุ้ยไม่ตายด้วยไม่ตายอ่ะ ปูดพ่อมึงไงเดี๋ยวก่อน นี่ยิงมาด้วยปืนเลยฮะ ยิงยิงยิง เราจะหยามมันเต็มที่แล้ว อุ้ยแดนไม่ทัน อีแดนอีแดนแอะแอะแอะอีแอะอีแอะบอบนี่ต่อยกระชวกไส้ เฮ้ย easy เหลือเกิน เฮ้ย ผมล้างแค้นแม่งเลยนะ ผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วกูล้างแค้นแม่งเลยนะครับไหนๆก็มาตรงนี้แหละไอตัวนี้แหละแม่งชอบฟันดาบผมนะ นะมาเด็อุ้ย อุ้ยไม่สนทานนะ นี่ไง เราจะเต้นต่อหน้ามันเลย เฮ้ยเต้นไม่ได้วะ อุ้ย อุ้ยมันเกินนี่อ่ะพิมพ์เกินนะ เอ้ยเอ้ย กูไม่ไหวแล้วนะฮะ นี่ครับตายเรียบร้อยครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปปิดตัวกันตรงจุดสุดยอดนะครับผม <laughs> พูดดูเหมือนลามกอนาจารมากเลย นะจุดสูงสุดแล้วกันนะครับ โอเค ยืนได้ปะยืนไม่ได้อีกโอเคงั้นตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวขอวิวสวยนะครับ อุ้ยโอ้ยโอ้โหจะเอาวิวตรงกล้อง เก็บเฉยทั้งมันเอาตรงนี้ดีกว่า ไม่สวยเลยไม่มีวิวสวยเลยไม่เป็นไรครับงั้นข้างล่างนี่แหละ เฮ้ยเรื่องมากว่ะเอาปิดตรงนี้แม่งเลยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยแล้วกันนะเอามันมีท่าเต้นไหนวะ อีแดน2วะเฮ้ยเอาไหนวะไหนวะ กำลังสไตล์ ไหนวะทุกคน ไม่ใช่ อีแดน1อะ อีแดน2เอ้ยมันมีกำลังสไตล์ จำได้ว่ามันเคยมีกำลังสไตล์เหมือนมันโดนเอาออกไปแล้วเหรอ อีแดน4ก็ไม่มีงั้นขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ มึงจะพิมพ์ซ้ำทำไมอ่ะกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปละบาย บาย บาย บายทุกคน มึงก็ปิดคลิปเดี๋ยวสัตว์ ไปดึงผมนะ <laughs> ฮ่าฮ่า